ถังดับเพลิงที่มีแยะมีใช้อยู่ในบ้านเราอะนะครับ มันก็จะมีอยู่หลากหลายชนิดมากนะครับ
ค่ะ
เอ่อขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละ ภาคส่วนที่ต้องการใช้อะต้องการใช้ในลักษณะแบบไหน เช่น อย่างในโรงงานอุตสาหกรรมก็จะใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นในภาคในบ้านเรือนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นลักษณะของถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งนะครับ ที่เป็นถังสีแดงๆอะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราพูดในระดับแบบครัวเรือนแล้วกันนะคะ อ่า นะคะ
ครับผม
อ่า ถังดับเพลิงสำหรับครัวเรือนเนี่ยนะคะ เอ่อ เป็นแบบไหนนะคะ สีแดง สีเขาเรียกอะไรนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับจะเป็นจะเป็นจะเป็นถังสีแดงที่ใช้กันทั่วๆไปนะครับซึ่งซึ่งราคาตามท้องตลาดก็ไม่ได้แพงมากซึ่งแล้วก็มันก็จะสามารถดับไฟได้ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับซึ่งเอ่อไฟที่เกิดขึ้นนะครับใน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 ครัวเรือนเนี่ยส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นไฟที่มันไหม้จากเอ่อไฟฟ้าลัดวงจรหรือในอุบัติเหตุอื่นเช่นเด็กเอ่อจุดไฟเล่นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถังดับเพลิงที่ที่มีใช้อยู่ก็จะสามารถที่จะครอบคลุมได้ครับผม
อ๋อ เอ่อ เขามีแบบหลักการในการเลือกขนาดไหมคะ ค่ะ
เออหลักการในเรื่องขนาดนะครับหลักๆที่ใช้อยู่ก็จะมีอ่าสิบปอนด์กับสิบห้าปอนด์นะครับแต่ในครัวเรือนผมแนะนำว่าควรจะเป็นสิบปอนด์ก็ก็เพียงพอเพราะเนื่องจากว่าน้ำหนักก็ไม่ได้มากมายนักแล้วก็เด็ก
ค่ะ
เอ่อเด็กวัยรุ่นหรือเอ่อคนที่สูงอายุหน่อยก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างสะดวกนะครับ
อ๋อ แล้วถ้าเป็นสถานที่ราชการอย่างโรงเรียนอย่างสำนักงานอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ควร ควรจะต้อง
อ๋อถ้าอย่าง
ค่ะ
โรงเรียนสำนักงานก็ก็จะเป็นเอ่อมาตรฐานก็จะอยู่ที่ขนาดสิบห้าปอนด์นะครับซึ่งจะ
ค่ะ
โตขึ้นมานิดนึงอะนะครับก็ก็น้ำหนักก็จะประมาณสักสิบกิโลรวมถังแล้วอะครับ
อ๋อ แต่ถ้าบ้านขนาดเล็กไม่ ไม่ได้บ้านแบบโหหลังใหญ่เป็นคฤหาสน์นี่ก็สักสิบปอนด์ก็ ก็พอใช่ไหมคะ
สิบสิบปอนด์ก็เพียงพอครับเพียงพอครับผมใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปซื้อเนี่ยเราก็ เราก็บอกได้ว่าเราจะเอาไปติดตั้งหรือใช้ที่ไหน อย่างนั้นไหมคะ ค่ะ
ก็ต้องก็ต้องดูดีๆนะครับถ้าหากว่าเป็นอ่าตามห้างหรืออย่างเป็นอ่าพวกโฮมโปรหรือ อ่าวิกซีหรืออะไรต่างๆที่เขามีขายนะครับก็เราก็ต้องดูดีๆนะครับที่ที่อ่าตัวถังดับเพลิงซึ่งอาจจะต้องดูที่ถังดับเพลิงที่มันจะต้องมีอ่าเครื่องหมายมอกนะครับอันนั้นก็จะเป็นจุด
ค่ะ อืม
จุดสังเกตหลักแรกเลยนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือดูในเรื่องของ
อืม
เอ่อมันใช้ดับไฟประเภทอะไรได้บ้างซึ่งตรงถังดับเพลิงเนี่ยก็จะมี เอ่อสัญลักษณ์ของไฟกำกับอยู่ที่ที่ที่สติกเกอร์ที่แปะตรงตรงถังนะครับมันก็จะเป็นตรงรูปสามเหลี่ยมพื้นสีอ่าสามเหลี่ยมสีเขียวอันนั้นก็จะเป็นไฟที่เอ่อเกิดเกิดขึ้นกับพวกเชื้อเพลิงธรรมดาที่เราสามารถใช้น้ำดับได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ อืม
และอีกรูปหนึ่งที่อยู่ติดกันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับข้างในมีตัวบีอยู่ตรงกลางอันนั้นก็จะเป็นเอ่อสัญลักษณ์ของไฟประเภทที่เกิดขึ้นกับพวกน้ำมันและแก๊สนะครับ
อืม
แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นรูปวงกลมสีฟ้าอันนั้นก็จะคล้ายกับพวกไฟที่เกิดขึ้นกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านแล้วเกิดการลุกไหม้อะครับเราต้องดูอ่า
เดี๋ยวนะคะ อันนี้เพราะฉะนั้น
ตรงนี้ครับเป็นหลัก
เดี๋ยวเอาหยุดตรงนี้แล้วอยากจะให้ลงรายละเอียดเลยค่ะนะ เพราะว่า
ครับผม
สำหรับดิฉันซึ่งไม่มีความรู้เรื่องนี้ดิฉันก็ว่าดิฉันก็คิดเองว่าไฟอะไรก็เหมือนกันแล้วก็ <chuckles> คิดหรือคนคิดเองว่าไฟทุกชนิดเอาน้ำดับได้เหมือนกันซึ่งมันไม่จริงอย่างนั้นใช่ไหมคะมันไม่ถูกใช่ไหมคะความคิดนี้ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วความคิดนี้ไม่ถูกต้องอะนะฮะเพราะว่าในแต่ในแต่ละอย่างอย่างเช่นอ่าไฟฟ้าช็อตเนี่ยไฟฟ้ามันก็จะเป็นอ่าเป็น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 สื่อถ้าหากเราเอาน้ำเข้าไปสาดราดรถเนี่ยมันก็ทำให้คนที่เอาน้ำไปสาดไฟฟ้าเนี่ยได้รับอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าอ่าไฟที่ไหม้อยู่ตรงหน้ามันเป็นมันเป็นไฟไหม้อะไรนะฮะ
ค่ะ อา อาเดี๋ยวนะคะไฟไหม้นี่มีมีกี่แบบคะถ้างั้นขอขอ
แต่ถ้าเป็นไฟในครัวเนี่ยเราก็ครับผม อ่าจริงๆแล้วการการ
ขอความรู้ตรงนี้นิดหนึ่งค่ะไฟเนี่ยมีกี่แบบค่ะ
แยกแยกประเภทของไฟนะครับตามมาตรฐานของเอ่อของของอเมริกานะครับก็จะแยกแยกออกเป็นห้าประเภทด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เอ่อประเภทแรกก็จะเป็นไฟประเภทธรรมดาที่ที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับก็ก็คือไฟที่เกิดกับเอ่อพวกวัตถุเชื้อเพลิงธรรมดาที่มันมีการลุกไหม้แล้วเราเอาน้ำไปดับได้เช่นพวกเสื้อผ้าหญ้าฟางไม้กระดาษนะครับ
อืม
อ่าประเภทที่สองก็จะเป็นไฟที่ลุกไหม้พวกน้ำมันและแก๊สน้ำมันในที่นี้หมายถึงพวกเอ่อน้ำมันที่ใช้ในเชิงอุตสาหกรรมเช่นน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลโซล่าทินเนอร์แล้วก็แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ก็เอ่อมันก็ไม่สามารถใช้น้ำเอาไปดับได้นะครับพวกนี้มันจะต้องใช้พวกสารเคมีเช่นน้ำยาโฟมหรือผงเคมีแห้งที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อตอนต้นนะครับ
อืม
อ่า แล้วไฟประเภทที่สามก็จะเป็นไฟที่เกิดกับพวก อ่ากระแสไฟฟ้านะครับพวกนี้ก็จะใช้น้ำดับไม่ได้นะครับก็จะต้องใช้วิธีการตัดกระแสไฟฟ้าหรือใช้สารเคมีอื่นที่มันไม่เป็นสื่อไฟฟ้านะครับอันนั้นก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับส่วนประเภทที่สี่ก็จะเป็นไฟที่มันเอ่อลุกไหม้พวกโลหะติดไฟแล้วก็พวกสารเคมีซึ่งอันเนี้ยเราเราไม่ค่อยได้เจอบ่อยนักนะครับ
ค่ะ อ๋อ
อ่าอันนี้ก็ใช้น้ำดับไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็ต้องก็ต้องดูลักษณะที่มันเกิด
ค่ะ เพราะฉะนั้นในครัวเรือนเนี่ยจะเจอไฟเนี่ยสามประเภทใช่ไหมคะประเภทแรกที่ธรรมดาเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์อะไรที่อยู่ที่ตัวถังคะค่ะ
ใช่จ้ะ ใช่ครับผมเป็นเป็นสามเหลี่ยมสีเขียว
เอ้ยเดี๋ยวครบหรือยังคะสี่ครบครบหรือยังคะประเภทไฟค่ะ
ยังยังเหลือยังเหลืออีกประมาณประเภทหนึ่งอะฮะประเภท
อ๋ออีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งประเภทอ่ะยังไม่ถึงห้าอ่ะห้าห้าอะไรคะค่ะ
หนึ่งประเภท อ่าอีกประเภทที่ห้าก็จะเป็นไฟที่มันไหม้พวกอ่าพวกไขข้นในครัวเรือนเช่นพวกน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์อะไรพวกเนี้ยนะครับจากการประกอบอาหารนะครับพวกนี้ก็เอาน้ำไปดับไม่ได้ถ้าหากว่าเราเอาน้ำไปดับเนี่ยเอาน้ำไปสาดราดรถลงไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดการระเบิดของของน้ำมันทำให้เป็นไฟรายใหญ่แล้วก็อาจได้รับอันตรายได้ด้วยครับ
ค่ะ เอออันนี้น่ากลัว
เพราะฉะนั้นอ่าพวกนี้มันจะต้องใช้วิธีการอ่า ทำให้เกิดการอับอากาศหรือการการดึงความร้อนออกประมาณนี้ครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะต้องให้ความรู้กับประชาชนด้วยซึ่งในในพื้นที่ผมก็ เอ่อตอนนี้ก็เราทำโครงการให้ความรู้กับนักเรียนในโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลสิบ
เออ
สิบเอ็ดโรงเรียนก็เริ่มเริ่มเริ่มโครงการแล้วครับก็ให้ความรู้ตรงนี้ให้กับเด็กๆแล้วก็คุณครูด้วย
ข้อห้าสมมติว่าอย่างบ้านเราเนี่ยมีแบบไก่ทอดขายเยอะแบบเนี้ยนะคะแบบน้ำมัน
ครับผม
ในกระทะไก่แบบร้อนๆเยอะๆแล้วเกิดแบบเป็นไฟไหม้ที่จากน้ำมันพวกนี้อันนี้ก็จะอยู่ในประเภทที่ห้าใช่ไหมคะที่ควรจะใช้น้ำไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับประเภทที่ห้าใช้น้ำไม่ได้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ทีนี้ถังดับเพลิงพอจะซื้อปุ๊บไฟทั้งห้าประเภทจะเป็นสัญลักษณ์อะไรคะที่อยู่ที่ถังดับเพลิงลักษณะแบบไหนคะค่ะ
อ่าที่ผมได้นำเรียนไปแล้วก็คือเป็นให้ดูรูปที่สัญที่ที่รูปสัญลักษณ์ของไฟนะครับที่ผมนำเรียนไปแล้วเมื่อกี้มันมันมันมีสามประเภทซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีอยู่ที่ถังดับเพลิงหลักๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิงสีแดงหรือถังดับเพลิงสีเขียว
ค่ะ อืม
นะครับแล้วทีนี้บ้านเราเนี่ยณณเวลานี้นะมันจะมีถังดับเพลิงอีกชนิดหนึ่งที่มันสามารถที่จะดับไฟได้ทั้งห้าประเภทเลยนะครับเป็นถังสีเขียวเหมือนกัน นะครับซึ่งมันจะเป็นน้ำยาเขาเรียกว่าน้ำยาเคมีสูตรน้ำนะครับมันก็จะมีหลากหลายยี่ห้อซึ่งซึ่งซึ่งขอขออนุญาตไม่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 นำเรียนในในส่วนของยี่ห้อนะครับ
อ๋อ อา ไม่ค่ะค่ะ ค่ะ หมายถึง เดี๋ยวนะคะ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยจะได้กี่ประเภทคะที่ใช้ในบ้าน สีแดงนี่จะได้
อ่าสีแดงหลักๆก็จะเป็นสามประเภทในบ้านนะครับ
สัก ค่ะ ก็คือแบบธรรมดาใช่ไหมคะ แบบพวกเอ่อ
ใช่ครับผม
ลุกไหม้ เอ่อ น้ำมันแก๊สกับพวก เอ่อ ตัดพวกกระแสไฟ อย่างงั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ หลักๆก็จะสามอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ สามอย่างนี้จะเป็นสัญลักษณ์สีอะไรคะที่อยู่ตรงถังคะหัวหน้าค่ะ
อ่าทบทวนอีกครั้งนึงนะครับ
ค่ะ อา
สัญลักษณ์ที่ที่ติดอยู่ตรงถังดับเพลิงทั่วๆไปนะครับจะมีอยู่สามรูปด้วยกันนะครับที่ที่ที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปนะครับก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมสีเขียว
ค่ะ อืม สามแบบสีเขียว
นะครับรูปสามเหลี่ยมสีเขียวข้างในมีมีภาษาอังกฤษตัว เอ อยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดง
ค่ะ
นะครับก็จะมีตัว
อืม
บี อยู่อยู่ด้านใน
อื
นะครับ
ม
อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นรูปวงกลมสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน
อืม
นะครับก็จะมีสามรูปหลักๆนี้นะครับถ้าหากว่าเอ่อ
ค่ะ
จะจะชาวบ้านจะต้องการที่จะไปซื้อถังดับเพลิงที่ว่าใช้ในบ้านนะครับก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าใครต้องการมากกว่านั้น
ครับผม
อย่างเช่นที่บ้านอาจจะแบบมีการผลิตอาหารในเชิงอะไรนะคะ เป็นธุรกิจเล็กๆในครัวเรือน แล้วอยากจะได้ เอ่อ เป็นประเภทที่ห้าด้วยอย่างเงี้ย ก็จะมีถังสีเขียวที่ ที่ได้ทั้งห้าประเภทเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะแต่ราคาจะสูงกว่าสีแดงที่ได้แค่สามไฟสามแบบไหมคะ
อ่า จะสูงกว่าแน่นอนครับราคาสูงกว่าแน่นอนครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา ทีนี้พอซื้อมาแล้วนะคะ ซื้อมาแล้ว ติดตั้งตรงไหนคะ ค่ะ ควรจะต้องติดตั้งอยู่ตรงไหนคะ ของบ้านหรือของสำนักงานค่ะ
อ่าตำแหน่งที่จะติดตั้งนะครับจะต้องเป็นตำแหน่งที่เราสามารถเห็นได้ง่ายแล้วก็เข้าเข้าเข้าหยิบเข้าเข้าไปสามารถหยิบใช้ได้สะดวกนะครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เราต้องดูตำแหน่งที่เราจะต้องติดตั้งนิดนึงแล้วก็จะต้องไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็ความสูงในการติดตั้งนะครับความสูงในการติดตั้งนี่จะต้องสูงจากพื้นวัดจากพื้นไปจนถึง
อืม
จุดที่สูงของสูงที่สุดของถังนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตรสี่สิบ นะครับอันนี้จะเป็นมาตรฐานเป็นความสูงมาตรฐานเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้แนะนำว่าถังดับเพลิงเนี่ยนะครับถ้าเราซื้อไปแล้ว ไม่ควรจะวางไว้กับพื้น นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตรงพื้นตรงพื้นบ้านเนี่ยมันก็จะมีความชื้นอยู่เพราะฉะนั้นในในระยะยาวเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้ถังเนี่ยมันเป็นสนิมได้นะครับก็จะส่งผลในเรื่องของ ประสิทธิภาพของสารเคมีที่อยู่ในถังด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ตากแดดตากฝนได้ไหมคะ
ในเรื่องของการตากแดดตากฝนนี่ไม่แนะนำนะฮะเพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของเอ่อหนึ่ง ถังที่มันเป็นโลหะมันก็จะเป็นสนิมนะครับเนื่องจากว่าในถังดับเพลิงในแต่ละแต่ละชนิดเนี่ยนะครับมันก็จะมีแรงดันของมันอยู่นะครับซึ่งถังดับเพลิงที่ จะถ้าเราซื้อใช้ในบ้านทั่วๆไปนะครับมันจะมีแรงดันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าปอนด์ต่อตารางนิ้วซึ่งมันจะมีแรงดันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้าหากว่าถังมันเป็นสนิมหรือเก็บไว้ใน
อืม
ในที่ที่ตากแดดตากฝนนานๆเนี่ยมันก็จะทำทำให้ถังนี้มันตัวถังนี้มันเสื่อมสภาพแล้วอาจจะเกิดการทะลุของถังได้ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นไม่ควรตากแดดตากฝน แล้วก็ไม่ควรตั้งที่พื้นไม่ควรเป็นอย่างยิ่งไม่ควรตั้งบนพื้น
ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งครับ ครับผม
ให้ติดตั้งถังที่ความสูงประมาณสักเมตร
ไม่ควร
เอ่อ สี่สิบ นะคะ ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ มี มีอะไรที่ต้องปฏิบัติอีกนะคะ เรื่องการติดตั้งค่ะ มา
ในเรื่องของการติดตั้งนอกจากการติดตั้งแล้วนะครับสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือในเรื่องของการตรวจสอบแล้วก็การบำรุงรักษา
ค่ะ
นะครับ การบำรุงรักษาของถังดับเพลิงนะครับเราจะต้องมีการดูแลในเรื่องของสภาพความเรียบร้อยของถังนะครับ สายฉีดจะต้องอยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่กรอบไม่แตกหักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงในส่วนที่เป็นข้อต่อต่างๆมันจะต้องจะต้องยึดแน่น ยัดยึดแน่น เป็นไปตามมาตรฐานนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ สภาพการเอาไปใช้ความพร้อมการใช้งานนะครับก็ให้สังเกตที่ตรง เกวัดที่อยู่ตรงคอถังนะครับที่เป็นหน้าปัดกลมๆเล็กๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มันซึ่งซึ่งในหน้าปัดกลมๆเล็กๆเนี่ยมันก็จะมีแถบสีเขียวๆหรืออาจจะเป็นแถบสีดำหรือสีแดงแล้วแต่ว่าแต่ละบริษัทที่ผลิตเขาจะดีไซน์ออกมานะครับ
ค่ะ
เข็มเข็มดับเพลิงเข็มของเกวัตจะต้องอยู่ใน ในแถบในแถบเล็กๆอันนั้นนั่นหมายความว่าถังดับเพลิงถังนั้นอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานครับ ก็จะต้องดูตลอดแล้วก็
อ๋อ
อีกอันหนึ่งที่จะแนะนำให้ให้ปฏิบัติก็คือว่าทุกๆสามเดือนนะครับทุกๆสามเดือนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องเอาถังถังถังเคมีถังดับเพลิงสีแดงนะครับเอามาลอง คว่ำคว่ำถังลงนิดนึงเพื่อสังเกตการไหลของสารเคมีที่อยู่ข้างในนะครับให้มันมีการไหลอย่างสม่ำเสมออันนั้นหมายความว่า
อืม
สารเคมีที่อยู่ข้างในเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานปกติครับ
ไม่ว่าจะสีแดงสีเขียวนี่คือทุก ๆ สาม เดือนเหมือนกันไหมคะ?
สีเขียวนี่สีเขียวนี่ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเอามาคว่ำถังเพราะว่าสีเขียวนี่มันจะเป็นน้ำยาน้ำยาเหลวระเหยหรือเป็นเป็นเคมีเหลวนะครับซึ่งไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาคว่ำถัง
อ๋อ
เพียงแค่
ค่ะ
สังเกตในเรื่องของ เกวัตอย่างเดียวพอครับถ้าหากว่าเกวัตมันตกลงมาใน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 ทางซ้ายมือในขณะที่เราหันหน้าเข้าหาเครื่องนั่นหมายความว่า
อือฮึ
ข้างในอากาศข้างในนี่อาจจะอาจจะซึมออกไปแล้วนะครับทำให้มันไม่สามารถเอาถังดับเพลิงไปใช้ได้ก็ควรจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปดำเนินการเพื่อ เติมสารเคมีใหม่ครับ
อืม ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าผ่านมาแล้วปีหนึ่งยังไม่เคยได้ใช้เลย ก็จะต้องเปลี่ยนไหมคะ นะ ถาม ถามเรื่องไม่เคยได้ใช้เลยก่อนนะคะ
เอ่ อ
ว่าติดไว้อย่างเงี้ยมันไม่เคยเกิดไม่เคยได้เอามาใช้เลยเนี่ยนะคะ มันจะติดเอาไว้อย่างนั้นอยู่จนได้นานขนาดไหนคะค่ะ
อ่าโดย อ๋อครับผม อืมโดยโดยมาตรฐานนะครับอาอายุการใช้งานของสารเคมีอันอันนี้พูดถึงสารตัวสารเคมีนะครับ
ค่ะ
ที่มันบรรจุอยู่ในถังกับดับเพลิงสีแดงนะครับอ่าอายุโดยโดยเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณห้าปีเป็นอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ
ครับผมเป็นอย่างน้อยนะฮะถ้าหากว่าครบห้าปีแล้วควรจะควรจะมีการเปลี่ยนสารเคมีใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นถังสีเขียวนะครับถังสีเขียวนี่มันก็จะอยู่ได้เป็นเป็นตั้งเป็นสิบปีขึ้นไปครับตัวอายุของสารเคมีที่อยู่ด้านใน
อ๋อ อืม อือฮึ อ๋อ เหรอคะ สีเขียวได้เป็น สิบ ปีเลย
ใช่ครับ
ส่วนสีแดงนี่ก็ประมาณห้าปีเป็นอย่างน้อย
ใช่ครับ
นั่นหมายถึงว่าแต่ว่าสภาพถังถ้ามันดีอยู่
ใช่ครับ
มันไม่ชำรุด แสดงว่าหมายความว่าเราจะต้องเอาสารเคมีอยู่ข้างในออก และเติมกลับเข้ามาใหม่ใช่หรือไม่ ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ ค่ะ นี่กรณีถ้าไม่ได้เอามาใช้เลยนะคะ แต่ว่าต้องดอกจันว่าสภาพถังต้องสภาพดีอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่เคยใช้ ห้า ปีแล้วมันเก่าแล้วมันขึ้นสนิมแล้ว อันนี้ อันนี้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งอาจจะ จะใช้ต่อไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็ต้องก็ต้องตรวจสอบตามตามขั้นตอนที่ผมได้นำเรียนไปครับก็คือทุกทุกระยะสามเดือนก็มีการดำเนินการตามที่ผมได้แจ้งไปแล้วครับ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ แล้วตอนนี้ถ้าสมมติดิฉันซื้อติดเอาไว้แล้วก่อนนานปี นานทีปีหนไม่ได้ใช้เลย ดิฉันจะสามารถยกถังไปให้ใครตรวจสอบได้คะว่ามันยัง มันยังพร้อมใช้ไหม มันยังปลอดภัยไหม อย่างเงี้ยนะคะค่ะ
อ่า เราเราสามารถเราสามารถสังเกตได้ได้ด้วยด้วยตัวเองเลยครับ
ค่ะ
หนึ่งดูที่เกวัตก่อนนะครับดูที่เกวัตว่าอ่าเข็มมันยังอยู่ในในอ่าในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ
ค่ะ
อ่าสองดูที่สภาพทั่วไปสภาพทั่วไปของถังนะว่าถังอยู่ในสภาพอ่าพร้อมไหมเป็นสนิมไม่บุบอ่ามีบุบตรงไหนบ้างไหมนะครับสายฉีดอ่าอยู่ในในลักษณะที่อ่าพร้อมใช้งานหรือไม่เช่นสายไม่ไม่แตกหักหรือสายสายกรอบเพราะว่าสายฉีดของของถังดับเพลิงเนี่ยถ้าหากมันโดนความร้อนนานๆมันจะทำให้ตัวตัวยางที่หุ้มสายนะครับมันจะกรอบแตกหักง่ายนะเพราะฉะนั้นก็ดูสังเกตสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเป็นหลักนะครับเราสามารถสังเกตได้ได้เองนะครับแล้วก็ตรวจสอบได้เอง
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อา
ที่ที่บ้านได้เลยครับ
ทีนี้กรณีที่มีการเอามาใช้บ้างแล้วเนี่ยนะคะ มีการแบบ มาฉีดนะคะ ดับ ดับไฟบ้างแล้วเนี่ย อันนี้ต้องทำยังไงคะ ค่ะ หลังจากที่ดำเนินการเสร็จแล้ว
อ่าถ้าหากว่า
ค่ะ
อันนี้ผมขอตอบเป็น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 สองชนิดเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นถังชนิดสีแดงนะครับถ้าเอามาเราเอามาฉีดใช้แล้วนะครับแล้วใช้ยังไม่หมด
ค่ะ
นะฮะแล้วใช้ยังไม่หมดเนี่ยเอ่อเราก็ควรจะส่งไปเติมน้ำยาใหม่ทันทีเลยเพราะว่าน้ำยาที่เราฉีดออกไปเนี่ยมันมันจะเป็นฝุ่นนะครับพอมันพอเราฉีดออกไปปุ๊บมันยังไม่หมดมันก็จะทำให้เอ่อตัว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 เกวัตเนี่ยเข็มเนี่ยมันจะตกเนื่องจากว่าเอ่อวาล์ววาล์วของถังเนี่ยมันปิดไม่สนิทนะครับมันจะทำให้มีการรั่วของของก๊าซออกออกไปอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ควรจะส่งไปเติมน้ำยาใหม่นะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นถังสีเขียวถ้าเป็นถังสีเขียวจำพวกน้ำยาเหลวนะครับอันนี้ฉีดถึงแม้ว่าจะไม่หมดเราก็สามารถเก็บเอาไว้ใช้ต่อได้เลยครับ
อ๋อ เหรอคะ อ๋อ ค่ะ โดยไม่ต้องเติมนะคะ ค่ะ
อ่าโดยโดยโดยไม่ต้องเติมครับแต่ว่าควรจะมีน้ำยาเหลืออยู่ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของถัง
ดูจากอะไรคะว่าเหลือไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
สังเกตได้จากน้ำหนักนะครับน้ำหนักที่ที่เราเราเออเราเราประมาณได้นะประมาณได้ถ้าหากว่าน้ำหนักมันเบาเกินไปจากจากที่เราที่เราที่เราติดตั้งไว้ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็ควรจะเติมน้ำยาใหม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะเพราะว่าเพราะว่าปริมาณที่ใส่ลงไปในถังดับเพลิงเนี่ยมันมีปริมาณซึ่งมันไม่ได้มากนักซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าถังดับเพลิงนะครับมันจะใช้ได้สำหรับดับเพลิงที่เริ่มเกิดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นไฟที่เริ่มเกิดนั่นก็คือไฟที่เริ่มเกิดตั้งแต่วินาทีแรกไปจนถึงสามนาทีอันนั้นเป็นไฟที่เริ่มเกิดเราสามารถที่จะใช้เครื่องดับเพลิงเนี่ยเข้าทำการดับได้ครับแต่ถ้าเป็นไฟรายใหญ่แล้วเนี่ยเกินสามนาทีไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะใช้เครื่องดับเพลิงเนี่ยเข้าทำการดับได้
อืม อ๋อ อ๋อ แสดงว่ามัน โอ้โฮ มันเป็นช่วงแบบ เขาเรียกว่า นา นาทีทองที่มันสั้นมากเหมือนกันนะคะ คุณสุรพลค่ะ
ใช่ครับสั้นมากครับเพราะว่าถังดับเพลิงเนี่ยฉีดมันมีเวลาเวลาฉีดใช้เนี่ยฉีดไปจนน้ำยาหมดถังแค่สิบแปดวินาทีเท่านั้นเองครับ
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ มันแป๊บเดียวเองนะคะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
แต่แป๊บเดียวเองไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงครึ่งนาทีเลยฮะ
อ๋อ เพราะมันต้องเร็ว เพราะมันต้องรีบดับไฟให้เร็วถูกไหมคะ ค่ะ
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น อันนี้ก็สำคัญก็คือมันต้อง แสดงว่าสำคัญมากที่คุณต้องฝึกใช้ให้เป็น เพราะมันช่วงเวลาในการใช้ได้ประสบ
ใช่ครับผม
มันสั้นมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ใช่ฮะแล้วสำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือคุณจะต้องมีสติด้วยนะครับอย่าไปตกใจกับสิ่งที่มันเกิดตรงหน้าตั้งสติตัวเองให้ได้แล้วก็แล้วก็คุณก็จะเอ่อเรียงลำดับการปฏิบัติขั้นตอนในการปฏิบัติได้อย่างแม่นยำถูกต้องมากมากมากที่สุดนะครับ
ค่ะ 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 อ๋อเพราะฉะนั้นบางคนติดถังดับเพลิงแล้วแบบใส่กรงเหล็ก เอ่อ ใส่กุญแจเอาไว้กว่าจะ <chuckles> อันนี้ก็ไม่ควรใช่ไหมคะ กว่าจะหากุญแจกว่าจะมาไข
อันนี้ไม่ควรเลยฮะ
กว่าจะเอาออกมา กลัวเพื่อน กลัวเพื่อนขโมย
ใช่ ก็
ฉันจะได้ อันนี้มันหมดเวลาแล้วนะคะ
ก็
กว่าจะไปถึง กว่าจะทำอย่างนั้นได้
ใช่
เอาออกมาได้นี่นะคะค่ะ
ก็ ตามที่ได้นำเรียนไปนะฮะว่ามันจะต้องสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดแล้วก็มองเห็นได้อย่างเด่นชัดครับผม
อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ว่าจะเป็นจริงๆมัน มันคือสิ่งที่ควรมีเอาไว้สำหรับการฉุกเฉิน แต่ถ้าคุณมีแล้วคุณต้องฝึกใช้เพื่อให้ใช้ได้อย่างทันท่วงทีทันต่อสถานการณ์นะคะ อืมค่ะ
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
ค่ะ เอ่อ ทีนี้มีอะไรที่เราควรรู้อีกบ้างคะ เกี่ยวกับถังดับเพลิงนะคะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อก็ถ้าหากว่าเรามีถังดับเพลิงไว้แล้วนะฮะก็สิ่งที่ต้องทำก็คือเรื่องต้องต้องต้องรู้มันว่ามันมันสามารถใช้งานได้ยังไงแล้วก็พยายามพยายามเอ่อศึกษาการใช้แล้วก็ฝึกในเรื่องของขั้นตอนการใช้บ่อยๆนะครับฝึกในเรื่องของขั้นตอนการใช้ไม่ไม่ได้หมายความว่าซื้อถังดับเพลิงมาแล้วเอาเอาไปไปฝึกใช้เลยซึ่งอาจจะมันมัน
อืม อืม เอามาฉีดเล่น เอามาฉีดเล่น
มันก็สิ้นเปลืองโดยใช้เหตุ
ค่ะ
นะก็เอ่อเรียนรู้ทำความเข้าใจในเรื่องของขั้นตอนว่าขั้นตอนที่หนึ่งต้องทำอะไรบ้างขั้นตอนที่สองต้องทำอะไรบ้างเพราะตรงนี้ก็ต้องเอ่อในชุมชนอาจจะมี
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปแนะนำให้หรือบางบางที่ก็จะมี มีมีผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้เนี่ยเราซึ่งซึ่งท่านสามารถที่จะไป ขอคำแนะนำแล้วก็ขอความรู้ได้นะครับ
อ๋อ ดิฉันลอง ลองค้นดูข้อมูลยังมีถังแบบสีขาว สีน้ำเงิน อันนั้นคืออะไรคะ ค่ะ
อ๋อถ้าถังสีขาวนี่อ่าสีขาวนี่หมายถึงหมายถึงเป็นถังเป็นถังสแตนเลสถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ไม่ เขาเรียกว่าถังดับเพลิง
หรืออ่า
Wet Chemical คืออะไรคะ ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นเอ่อเคมีเหลวอะครับ
ค่ะ
ถ้าถังสีขาวเอ่อหลักๆก็จะเป็นเครื่องดับเพลิงชนิดน้ำยาโฟมซึ่งซึ่งใช้ได้ดีกับ ไฟที่เกิดขึ้นกับในครัวหรือหรือไฟที่เกิดขึ้นกับพวกเชื้อเพลิงเหลว
อ๋อใช่ๆเพราะว่า คำอธิบายเขาบอกว่าอย่างงี้นะคะ เป็นน้ำยาที่ถูกออกแบบมาเพื่อดับไฟจากน้ำมันพืช น้ำมันปรุงอาหาร นี่คือไว้ใช้ในห้องครัวโดยเฉพาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ทีนี้เวลาไปเติมนี่เขาไปเติมกันที่ไหนคะ หรือกลับไปเติมในบริษัทที่เราไปซื้อมาคะ ค่ะ
เอ่อ เติมที่ไหนก็ได้นะครับเติมที่ไหนก็ได้ที่ที่เราที่เรา
ค่ะ
เอ่อซื้อมาหรือหรือไปเติมกับร้านที่เขาจำหน่ายพวกอุปกรณ์ดับเพลิงพวกนี้ก็ได้ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างของที่เทศบาลเมืองสิงหนครเนี่ย เรา เรามีแผนในการที่ ที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยให้กับประชาชนรู้จักวิธีการใช้นี่ยังไง แล้วก็เห็นขอถามอีกนิดหนึ่งว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ มัน มันทำให้แบบประชาชนรู้สึก รู้สึกแบบอะไรนะคะ กลัวๆอะไรไหมคะ มันกระทบกับการไปออกไปให้ความรู้เรื่องนี้กับประชาชนหรือเปล่าคะ คุณสุรพลคะ ค่ะ หัวหน้าคะ
เอ่อคำถามนี้ผมก็ได้ได้ได้รับได้รับทุกวันก็ตอบคำถามทุกวันเหมือนกันในเรื่องของของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ทีนี้ในส่วนของเทศบาลเมืองสิงหนครนะครับปกติแล้วเราก็จะมีการตั้งงบประมาณเพื่อ
ค่ะ
เอ่อทำโครงการให้ความรู้กับ ประชาชนในเขตเทศบาลเนี่ย ทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ทางบริษัทปตทสผซึ่งเขาได้ทำโครงการ ให้ความรู้กับนักเรียน ทุกโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองสิงหนครนะครับก็ได้มา พูดคุยแล้วก็ทำโครงการร่วมกันกับเทศบาลก็เราจะเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ห้าเดือนหน้านี้เป็นต้นไปนะครับจำนวนสิบเอ็ดโรงเรียนครับผม อันนี้ก็จะเป็นการให้ความรู้แล้วก็บวกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยก็ก็ก็จะได้เพิ่มในเรื่องของเอ่อความระมัดระวังแล้วก็การให้องค์ความรู้ที่ที่บางทีเอ่อคุณครูหรือผู้ปกครองนี่ที่มีความกังวลก็จะได้ตอบข้อข้อสงสัยให้ได้
อืม อืม
มีความเข้าใจและก็ไม่มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อ แล้วอบรมให้กับประชาชนล่ะคะ ค่ะ
ประชาชนเราทางเทศบาลก็ทำอยู่ทุกปีเหมือนกันครับผมอันนี้ก็เราก็จะทำให้กับ
อืม
ในชุมชนนะครับในชุมชนที่ในในพื้นที่เทศบาลนี้มีก็มีชุมชนอยู่ประมาณ สามสิบกว่าชุมชนนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในปีนี้เนี่ยเทศบาลก็ตั้งงบประมาณในเรื่องของการจัดหา ถังดับเพลิงเคมีนะครับไปติดตั้งในย่านชุมชนที่เรามีการสำรวจเอาไว้แล้วในเรื่องของเอ่อความเสี่ยงต่อเหตุอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับก็ก็ก็กำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการที่จะทำโครงการนี้ครับ
ค่ะ อ่า ถ้าอย่างงั้นอยากให้ย้ำทิ้งท้ายอีกทีหนึ่งว่า สำหรับครัวเรือนนะคะ สำหรับ เอ่อ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่แล้วอยากจะซื้อถังดับเพลิงมาใช้ที่บ้านนะคะ เขาย้ำอีกทีหนึ่งว่าเขาควรจะใช้ประเภทไหน พิจารณาจากอะไรบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ
สำหรับประชาชนที่ต้องการจะมีเครื่องดับเพลิงเคมีเอาไว้ใช้ส่วนตัวในบ้านนะครับก็แนะนำว่าเป็นเครื่องดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งก็ก็ก็เพียงพอนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของขนาดก็อยู่ที่ประมาณสิบปอนด์แล้วก็แต่ว่าท่านจะต้องสังเกตดีๆนะครับว่าที่ถังดับเพลิงถังนั้นเนี่ยสามารถดับไฟได้กี่ประเภทนะครับ แล้วก็ต้องต้องดูดีๆว่า
อืม
ซื้อมาแล้วนะครับซื้อมาแล้วท่านจะต้อง มั่นใจว่าท่านจะต้อง ใช้ได้นะครับแล้วก็จะต้องฝึกศึกษามันว่ามันวิธีการใช้ยังไงแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งเนี่ยถ้าหากว่าท่านไปสัมผัส ตัวของสารเคมีอะไรต่างๆไม่ต้องกลัวว่าท่านจะได้รับอันตรายเพราะว่าสารเคมีนี้มันมันเป็น หลักๆมันก็จะเป็นผงเกลือนั่นเอง
อา
นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของอันตรายเพียงแต่ว่าศึกษาวิธีการใช้ให้ให้ให้เข้าใจแค่นั้นเองครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ควรจะต้องฝึก ใช้บ่อย ๆ นะคะ แล้วก็ที่ย้ำคืออย่าติดตั้งตากแดดตากฝนนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะอะ กะค่ะ การเติมแต่ละครั้งนี่มี มีค่าใช้จ่ายมากไหมคะ การเติมสารในแต่ละครั้งค่ะ
เอ่อ ค่าใช้จ่ายนี่อันนี้ผมผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้สูงมากนะครับไม่ได้สูงมากเอ่อราคาจับต้องได้ครับไม่ได้สูงมาก
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ มีอีกแบบหนึ่ง ถังดับเพลิงชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คืออะไรคะ? ค่ะ
เอ่อมันก็จะเป็นก๊าซก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเป็นก๊าซที่มันมีอยู่ในบรรยากาศทั่วๆไปของเราเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าในบรรยากาศมันก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์มีออกซิเจนแล้วก็มีฝุ่นละออง นะครับอันนี้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่ส่วนใหญ่แล้วหลักๆเขาจะใช้ ในที่ที่ ต้องการความสะอาดแล้วก็ในในที่ที่ไม่มีลมพัดผ่าน
อืม
นะครับแล้วก็ก๊าซคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะเข้าไปแทนที่ออกซิเจนทำให้ไฟดับแค่นั้นเองครับ
อ๋อเอ๊ะ
แต่ว่ามันจะอันตรายในเรื่องของมันจะมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ
ย ค่ะ อ๋อ อย่าง อย่างที่ ส สถานีเรามีคอมพิวเตอร์อยู่เยอะ มีเซิร์ฟเวอร์ มีการใช้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะ แบบนี้นะคะ อันเนี้ยควรจะใช้ถังดับเพลิง หรือว่าสารดับเพลิงแบบไหนคะถึงจะเหมาะสมคะ? ค่ะ
จะเป็น คาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้หรือจะเป็น พวกน้ำยาเหลวระเหยที่เป็นถังสีเขียวก็ได้ครับผมจะจะเหมาะสมกว่า
อ๋อ อ๋อ เหมาะสมกับสีแดงใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านบางหลังเนี่ยเขามีกิจกรรมทำหลายอย่างเนี่ย ก็ ก็ ก็สามารถจะ เขาเรียกว่าติดเอาไว้แบบหลายแบบได้ แต่คุณต้องใช้ให้ถูก ให้ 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 ให้ถูกอย่างมีประสิทธิภาพด้วยไหมคะ? ค่ะ
ก็ต้องเลือกให้มันถูกกับประเภทของของกิจการที่ที่ดำเนินการนะครับ
ค่ะค่ะ
อย่างเช่นถ้าหากว่าเป็น บางกิจการที่เขาประกอบกิจการที่ต้องเกี่ยวข้องกับพวกน้ำมันหรือพวกไขข้นอะไรต่างๆก็จะต้องเป็นถังดับเพลิงอีกประเภทหนึ่ง
อืม ค่ะ
ต้องดูความเหมาะสมแล้วต้องดูประเภทของกิจกรรมที่ทำด้วยครับ
ค่ะ